ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ได้มาโดยง่ายก็ได้โคจรพุ่งขึ้นไปเป็นมหาอุจอยู่ในราศีมีนจึงนับว่าจะเป็นช่วงเวลาประมาณ4เดือนเลยนะคะที่ดวงดาวตัวแทนของความรักการเงินความสุขความสมหวังจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีธนูทั้งหลายคุณมีเกณฑ์จะได้โชคก้อนใหญ่จะได้เงินก้อนโตหรือว่ากำลังจะประสบกับความสำเร็จครั้งใหญ่ในชีวิตในหลายคนนะคะจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะได้แก้ไขปัญหาภาระข้อติดขัดให้หมดไปและก็นับจากเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปค่ะจะเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตามีโอกาสจะสมหวังปังเฮงทั้งในเรื่องของการงานการเงินแถมยังมีโชคดีมีลาภลอยเข้าหาคิดหวังสิ่งใดก็มีโอกาสจะได้รับในสิ่งที่ปรารถนามากขึ้นส่วนดาวดวงอื่นๆนะคะที่โคจรเคลื่อนย้ายราศีนั้นจะส่งผลเช่นไรกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนกุมภาพันธ์คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะแม่หมอก็จะขอพูดถึงดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวของชาวธนูก่อนนะคะก็เอาล่ะสำหรับดาวประจำตัวของคุณนั้นจะถอยหลังอยู่นะคะไปจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะส่งผลให้นะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะชีวิตของชาวธนูนั้นอาจจะยังมีหลายเรื่องหลายอย่างที่ไม่เป็นดั่งใจสิ่งที่คาดหวังตั้งใจมันก็อาจจะช้าไม่ค่อยก้าวหน้าสักเท่าไหร่สวนทางกับความคิดกับ action ของคุณนะคะเนื่องเพราะว่าดาวอังคารได้ถอยหลังมาเล็งลัคนาเกิดก็ทำให้ช่วงนี้ตัวของชาวธนูเองคุณก็มักจะใจร้อนนะคะจะอารมณ์ร้อนคำพูดคำจาก็จะออกไปทางตรงๆแรงๆอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องนะคะชาวธนูก็พร้อมที่จะปะทะพร้อมลุยนะคะหรือว่าคิดอะไรออกปุ๊บนะคะคุณก็จะลงมือทำทันทีแต่ว่า feedback ที่กลับมานั้นอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณหวังนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะชาวธนูมันจะเริ่มดีขึ้นนะคะหลังจากที่ดาวประจำตัวของคุณกลับมาโคจรเดินหน้าได้ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะที่ถือว่าในที่สุดก็จะเป็นจุดเริ่มต้นเนาะที่ชาวธนูกำลังจะได้พาตัวเองออกจากปัญหาออกจากจุดที่คุณอึดอัดหัวใจมานานได้สักทีนะคะ ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ค่ะ ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะ จะโคจรเข้าคู่กับดาวเสาร์ดาวคู่สมพล แม่หมอมองว่าส่งผลดีนะคะทำให้ธุรกิจการงานของคุณจะมีความก้าวหน้าที่มากขึ้น แต่มันก็มีข้อแม้นะคะว่าชาวธนูอย่าได้เก็บตัวอยู่คนเดียวเป็นอันขาด เพราะคุณอาจจะได้งานได้โปรเจกต์ใหญ่ๆ จากการเข้าสังคมพบปะผู้คนนะคะ และส่วนท่านที่ทำธุรกิจนั้นก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ในการที่จะหาคนเข้ามาร่วมลงทุนก็ได้ ถือว่าช่วงนี้ connection ที่มีสังคมแวดล้อม จะเป็นสิ่งที่นำพาลาภผลเงินทองมาให้นะคะแต่หากบังเอิญนะคะ ชาวธนูว่าเพื่อนที่เรากำลังคบหาอยู่นั้นลำบากขัดสน ก็อาจจะกลายเป็นนะคะ เพื่อนฝูงสังคมจะเข้ามาขอหยิบขอยืมเงิน มาขอความช่วยเหลือจากชาวธนูอยู่บ่อยๆ จนตัวของคุณก็จะเครียดจะกังวลใจ เพราะเพื่อนได้เหมือนกันค่ะ 13 กุมภาพันธ์นะคะ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมอีกหนึ่งดวง จึงส่งผลให้นะคะในช่วงครึ่งเดือนหลัง ตัวของชาวธนูก็มีเกณฑ์จะอยู่ไม่ติดที่นะคะ จะต้องเดินทางเพื่อการติดต่อเจรจาผลประโยชน์ บางคนก็จะมีเรื่องของการประชุมการสัมมนา อาจจะต้องไปอยู่ในวงสนทนาที่คุณรู้สึกเหนื่อย และก็อึดอัดพอสมควรนะคะ แต่ข้อดีก็คือมันจะมีรายได้ มีผลตอบแทนเยอะนะคะ ดังนั้นก็อย่าคิดมากจนเกินไป เอาละค่ะทีนี้นะคะก็จะมาถึงไฮไลท์ที่สำคัญนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ นั่นก็คือดาวศุกร์นะคะสำหรับดาวศุกร์นะคะก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีมีน มาตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม และก็จะอยู่ยาวๆไปจนถึงวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2568 ดาวศุกร์จะโคจรเสวยมาตรฐานที่โดดเด่นเป็นมหาอุดนะคะ และสำหรับตำแหน่งอุดในทางโหราศาสตร์นั้นก็จะหมายถึงความสูงส่งความยิ่งใหญ่ ก็ถือว่าดาวดวงนี้นะคะ จะเกื้อหนุนให้ชาวธนูทั้งหลาย จะมีวาสนาดีทางการเงินนะคะ จะมีเสน่ห์มีความรักที่ราบรื่น หรือจะมีความสุขความสมหวังเข้ามา และราศีมีนนั้นก็เป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับสินทรัพย์หลักทรัพย์ เกี่ยวกับบ้านรถและครอบครัวส่งผลให้ 4 เดือนจากนี้ไปค่ะ ชาวธนูก็จะมีโชคลาภเกี่ยวกับการซื้อหรือขายบ้านรถที่ดินนะคะ ถ้าหากคุณอยากซื้อบ้านซื้อรถก็จะซื้อได้อย่างที่หวัง หรือถ้าหากคุณเป็นคนที่กำลังจะขาย ก็นับว่ากำลังจะขายได้ในราคาดี หรือจะขายได้สักทีนะคะ หลังจากที่ประกาศขายมานานรวมไปถึงในท่านที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงยังไงนะคะ 4 เดือนจากนี้ไปค่ะเลขบ้านเลขรถก็เรียกว่าจะนำโชคมาให้คุณนะคะ ได้ลุ้นรางวัลใหญ่กันนะคะ ดาวศุกร์จะโคจรเป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณที่โคจรอยู่ในราศีพฤษภด้วยนะคะจึงถือว่าน่าจะเป็นเกณฑ์ที่ช่วยผลักดันให้เจ้าชะตาจะมีความสามารถนะคะมีพลังงานในการต่อสู้กับอุปสรรคและปัญหาเรียกว่าหลายคนค่ะคุณกำลังจะได้เคลียร์หนี้เคลียร์สินใช้หนี้ใช้สินที่มีอยู่ได้ในช่วงระยะเวลา4เดือนที่ดาวศุกร์โคจรเป็นมหาอุจอยู่ในราศีมีนนะคะ ในด้านการงานในช่วงตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 26 กุมภาพันธ์นั้นค่ะปรากฏว่าดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานจะเข้าไปโคจรอยู่ในราศีกุมนะคะจึงส่งผลให้ชาวธนูนะคะคุณจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาบ่อยมากขึ้นบางทีจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการเจรจาการประสานงานงานพรีเซนต์งานที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะหน่อยนะคะสำคัญก็คือดาวพุธจะโคจรเข้าคู่กับดาวเสาร์จึงเป็นไปได้ค่ะว่าเจ้าชะตาช่วงนี้คุณจะเหนื่อยจะเครียดจะคิดมากกับภาระการงานอยู่พอสมควรนะคะเอาล่ะหลัง 13 กุมภาพันธ์นะคะดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะและตรงนี้ก็จะส่งผลให้นะคะอะไรก็ตามที่คุณได้สร้างได้ทำเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเรียนการศึกษาถือว่าผลงานที่ทำนั้นจะปรากฏเป็นไปในทิศทางดีนะคะหลายท่านก็จะได้รับความช่วยเหลือได้รับความไว้วางใจจากผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะจะมีชื่อเสียงนะคะจะเป็นที่ยอมรับในแวดวงสังคมส่วนท่านที่ค้าขายทำธุรกิจนะคะก็นับว่าสินค้าของคุณจะเป็นที่รู้จักในวงกว้างจะค้าขายดีจะมีกำไรหรือถ้าหากคุณเป็นคนที่ทำเพจเป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker ทำคอนเทนต์ออนไลน์นะคะนับว่าหลังกลางเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วนะคะยอดผู้ติดตามจะขยับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ปลายปลายเดือนนี้ค่ะชาวธนูปรากฏว่าดาวพุธจะย้ายเข้าไปเจอกับดาวพระราหูในราศีมีนแปลว่าตรงนี้ตัวของคุณยังไงนะคะจะต้องระวังในเรื่องของการพูดการเจรจาที่อาจจะไปขัดหูคนอื่นรวมไปถึงเอกสารสัญญาต่างๆก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดเสียหายได้นะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภถ้าหากเราพิจารณาจากดาวศุกร์ค่ะที่พุ่งขึ้นไปเป็นมหาอุดอยู่ในราศีมีนก็ต้องบอกเลยนะคะว่ากุมภาพันธ์นี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดวงการเงินดวงโชคลาภของชาวธนูนั้นจะโดดเด่นดวงดีกันแบบสุดๆเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าอิทธิพลของดาวศุกร์นะคะจะส่งผลให้เจ้าชะตาจะได้เงินก้อนโตอย่างที่หวังหรือว่าสภาพคล่องทางการเงินของคุณจะไหลเวียนดีนะคะแถมยังมีโชคแบบฟลุกๆเข้ามาอีกต่างหากนะคะ ในบางท่านก็ถือว่าคุณกำลังจะมีรายได้จากการแข่งขัน การประกวด การประมูลต่างๆและสิ่งที่โดดเด่นมากๆในเดือนนี้นะคะ ที่จะลืมไม่ได้นั่นก็คือดาวพระเกตุดาวเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะโคจรเล็งมาที่คู่ดาวศุกร์และราหู จึงนับว่าเป็นเกณฑ์เป็นโอกาสที่ดีที่ชาวธนูนะคะ คุณจะได้โชคแบบกระทันหัน จะรวยกันแบบไม่ทันตั้งตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเมตตาประทานพรนะคะ ให้มีโชคลาภเกิดกับคุณดังนั้นนะคะ หากมีโอกาสมีเวลาช่วงนี้อย่าลืมไปทำบุญไปขอโชคขอลาภกันนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะชาวธนูคู่ดาวศุกร์ราหูนั้น จะเป็นคู่ดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมา หากมีเงินมีโชคดียังไงนะคะ คุณจะต้องแบ่งเงินเก็บเงินไว้บ้างในบางส่วนนะคะ ไม่อย่างนั้นก็กลายเป็นว่าคุณจะเอาเงินที่หามาได้ไปสนองกิเลสนะคะ เอาเงินไปซื้อความสุขทางใจ ซื้อของที่อยากได้อยากมีนะคะ จนสิ่งที่เราอุตส่าห์เพียรพยายามหามานั้น อาจจะหมดลงไปเลยก็ได้ ตรงนี้ยังไงคุณจะต้องระวังจิตใจตัวเองให้ดีนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ดาวคู่ครองของชาวธนูตอนนี้ค่ะ ก็จะโคจรอยู่ในราศีกุม จึงเป็นไปได้นะคะ ว่าสำหรับคนที่มีแฟนมีคู่นะคะ คนรักหรือแฟนของคุณนะคะ จะติดเพื่อนติดการเข้าสังคม บางท่านก็อาจจะต้องเดินทางบ่อยไปนั่นมานี่ เลยทำให้ระยะความสัมพันธ์จะต้องห่างกันไปบ้างนะคะ เอาล่ะยังไงปลายเดือนนี้ค่ะ ดาวพุธจะย้ายราศีเนาะถึงตอนนั้นก็นับว่าแฟนคนรักจะมีเวลาให้กับคุณมากขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เนื่องจากดาวอังคารนะคะ จะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนคู่ครองของคุณ ก็เป็นไปได้เนาะว่ากุมภาพันธ์นี้นะคะ แฟนก็จะปากเสียพูดจาไม่น่าฟัง หรือจะพูดมากนะคะ จนคุณเกิดความรำคาญได้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนใครที่ยังโสดนะคะ ความรักก็จะมาจากความใกล้ชิด มาจากคนใกล้ตัวนี่ล่ะค่ะ ที่จะทำให้คุณนั้นหวั่นไหว ยังไงถ้าต่างฝ่ายต่างชอบกันนะคะ ก็ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ ใช่หรือไม่ใช่ยังไง สุดท้ายแล้วเวลาจะเป็นเครื่องที่ตัดสินเองนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับสิ่งที่ชาวธนูทั้งหลายจะต้องระวังกันให้ดีนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องของการที่คุณจะถูกหลอกถูกโกงนะคะ หลายคนก็จะต้องไปพบเจอกับมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มักจะโทรหาคุณบ่อยๆก็เป็นไปได้ และถ้าหากช่วงนี้มีใครมาขอยืมตังมาขอให้คุณค้ำประกันนั่นนี่ก็ควรจะปฏิเสธนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณจะเหนื่อยใจภายหลังก็ได้ส่วนโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แม่หมอก็ค่อนข้างจะห่วงเนาะในเรื่องของฝุ่นควันมลพิษ PM 2.5 ถ้าหากอยู่บ้านก็เปิดเครื่องฟอกอากาศกันนะคะและถ้าหากคุณจะต้องออกไปอยู่กลางแจ้งยังไงก็จะต้องป้องกันด้วยการใส่แว่นใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะคะสำหรับวันที่รู้สึกเหนื่อยขี้เกียจจะคุยกับผู้คนจะได้แก่วันที่ 6 7 10 11 20 และวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่7ดาบ1เหรียญและ10เหรียญนะคะก็เอาละค่ะชาวลัคนาราศีธนูคะสำหรับไพ่7ดาบไพ่ใบแรกประจำเดือนนี้นะคะนั่นก็แปลว่าตัวของชาวธนูจะต้องระวังข้าวของจะสูญหายหรือว่าขโมยจะขึ้นบ้านนะคะหรือมันมีโอกาสนะคะที่คุณจะต้องสูญเสียของที่มีค่าไปดังนั้นพวกมือถือกระเป๋าสตางค์ต่างๆนะคะคุณจะต้องตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะลุกไปไหนเพราะอาจจะลืมเผลอทิ้งไว้ได้นะคะและในหลายคนก็เรียกว่ามีเกณฑ์จะถูกหลอกถูกโกงถูกมิจฉาชีพเข้ามาล่อลวงเอาผลประโยชน์อะไรแบบนี้เนาะส่วนไพ่ใบที่2เนาะก็จะเป็นไพ่1เหรียญค่ะที่จะสื่อถึงความโชคดีนะคะโชคลาภเงินทองที่ถูกหยิบยื่นมาจากท้องฟ้าจึงเป็นไปได้ค่ะว่ากุมภาพันธ์นี้เจ้าชะตากำลังจะได้รับโอกาสได้รับความสมหวังจะถูกลอตเตอรี่ถูกหวยถูกรางวัลก็เป็นไปได้และก็ไพ่10เหรียญไพ่ใบสุดท้ายในเดือนนี้ก็แปลว่าชาวธนูนะคะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการที่คุณกำลังจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะบางท่านก็อาจจะได้มรดกได้สินทรัพย์ชิ้นใหญ่หรือว่าจะได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวจากผู้อาวุโส และก็แน่นอนค่ะ14กุมภาพันธ์นี้นะคะชาวธนูดาวประจำตัวของคุณกำลังจะขยับโคจรเดินหน้าได้อีกครั้งในรอบหลายๆเดือนจึงนับเป็นโอกาสนะคะที่ตัวคุณนั้นกำลังจะได้ก้าวหน้าไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมเรียกว่าจากนี้จะสมหวังจะสำเร็จจะมีลาภผลก้อนใหญ่เข้ามาให้คุณได้รับจับต้องยาวนานต่อเนื่องไปอีกหลายเดือนเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะยังไงเนาะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นเนาะก็สามารถที่จะกด Donate Super Thanks สมัครสมาชิกช่องของเรานะคะเพื่อที่จะได้เป็นการสนับสนุนช่องของเราในการจัดทำคลิปใหม่ๆนะคะหรืออย่างน้อยช่วยกันเขียน คอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแนะนำติชมแม่หมอใต้คลิปนี้เพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็นตรงนี้แม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณด้วยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ